ต่อมานะคะเรามาดูฟังก์ชัน inverse ฟังก์ชัน inverse เนี่ยถ้าเกิดเขาบอกฟังก์ชันมานะคะมีพิกัด x y x y x y แบบนี้นะให้สลับเลยค่ะเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x x นะคะเป็น 1 แล้วก็ไปเป็น y แทน y เป็น a แล้วก็มาเป็น x แทนสลับแบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะฟังก์ชัน inverse สลับ x สลับ y หรือมีฟังก์ชัน g นะคะฟังก์ชัน g บอกว่ามี 1 4 2 แล้วก็ 5 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 แบบนี้ ถ้าพี่จะหาฟังก์ชัน g inverse ก็แค่สลับ x กับ y นะคะ แค่นี้เอง โอเคไหม ต่อมานะคะเราก็มาดูตัวอย่างในรูปของสมการกันบ้าง เขากำหนดนะคะ ฟังก์ชัน x เท่ากับ 5x บวก 4 เขาให้หานะคะ ฟังก์ชัน inverse ของ x inverse ของ x นะคะคืออะไร เรามาดูนะคะ ฟังก์ชันของ x ในที่นี้ก็คือ y ถูกไหม y เท่ากับ 5x บวก 4 การทำให้เป็น inverse นะคะน้องๆจำไว้เลย เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แล้วสมการโดยทั่วไปนะคะ เขาจะจัดรูปอยู่ในรูป y เท่ากับ ดังนั้นเราต้องย้ายข้างค่ะ กลายเป็น x ลบ4เท่ากับ 5y y จะเท่ากับ x ลบ4ส่วนด้วย5 y ตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นฟังก์ชัน inverse ของ x เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราหาฟังก์ชัน inverse ของ x ได้แล้ว นั่นคือ x ลบ4ส่วนด้วย 5 ถูกไหมคะ ต่อมานะคะ เรามาดูฟังก์ชัน x เท่ากับ square root x บวก3ละเขาให้หาฟังก์ชัน inverse เช่นเดียวกัน ดังนั้น ฟังก์ชันของ x นะคะ ก็คือ y ถูกไหม ก็เขียนได้สมการแบบนี้ การที่เราจะทำ inverse นะคะ เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แค่นี้เอง ต่อมาเราก็กำจัด square root ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง เราจะได้ x กำลังสองเท่ากับ y บวก3จัดรูปนะคะ เราจะได้ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ3ถูกปะดังนั้น y ตัวนี้แหละจะคืออะไรคะ ฟังก์ชัน inverse ของ x เรียบร้อยแล้ว ถูกปะ กำหนดฟังก์ชันนะคะ ของ 3x บวก 1 เท่ากับ 9x ลบ 4 เราต้องสร้างฟังก์ชันเสมือนนะคะให้ได้ 3x บวก 1 เป็นวงเล็บให้ได้ดังนั้น 3x บวก 1คูณกลับเข้าไปเรากลายเป็นอะไรคะ 9x บวก 3 ถูกปะ ใช่ไหมคะ 9x บวก 3 ดังนั้น 3 เนี่ยมันเกินมาจากตัวนี้เห็นไหม 9x บวก 3 เราต้อง มันบวก 3 มันเกินเราต้องลบอะไรคะ ลบ 3 ถูกปะ 3 มันเกินมาเราก็ลบ 4 เดิมที่มีอยู่แล้วทันไหมคะ ดังนั้นค่าของเราจะได้เท่าเดิมป่ะเท่าเดิมเราก็จะได้ 3x บวก 1 ลบ 7 ถูกไหมคะ อันนี้เป็นฟังก์ชัน 3x บวก 1 อยู่ ดังนั้นถ้าเราจะหาฟังก์ชันของ 3x เนี่ย ตรงไหนเป็น 3x บวก 1 เราแทนเป็น x ให้หมดดังนั้นเราจะได้ 3x ลบ 7 ทันปะเพราะตัวนี้แทนเป็นตัวนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมคะดังนั้นเราได้ฟังก์ชันของ x มาแล้ว จากนั้นนะคะเรานำฟังก์ชันของ x ไปหาฟังก์ชัน x inverse ตัวนี้นะคะฟังก์ชันของ x เราได้มาละ ฟังก์ชันของ x ก็คืออะไรคะก็คือ y ถูกไหม y เท่ากับ 3x ลบ 7 การที่เราจะทำ inverse พี่เคยบอกแล้วการทำ inverse ทำไงคะเป็น y เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y จัดรูปนะคะย้ายข้างกลายเป็น y เท่ากับ x บวก 7 ส่วนด้วย 3 ดังนั้น y ตัวนี้จะกลายเป็นฟังก์ชัน inverse ของ x เรียบร้อย เก็ตปะ เมื่อเราได้ฟังก์ชัน inverse ของ x มาแล้วนะคะเราได้ฟังก์ชัน inverse ของ x มาแล้ว เราก็ จะหา ฟังก์ชัน inverse ของลบ 3 ได้ตรงไหนเป็น x เราแทนเป็นลบ 3 ให้หมดทันไหมแทนลงไป กลายเป็นลบ 3 นะคะ บวก 7 ส่วนด้วย 3 กลายเป็นอะไรคะ4ส่วน 3 ดังนั้นฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็นลบ 3 เราได้4ส่วน 3 เช่นเดียวกันเราจะหาฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็น 2x บวก 1 เราก็รู้นี่ค่ะว่าฟังก์ชัน inverse ของ x มีค่าเท่ากับ x บวก 7 ส่วนด้วย 3 การที่เราจะหาฟังก์ชัน inverse ของ 2x ลบ 1 ก็ไม่ยากถูกปะดังนั้นเราก็ทำไงคะตรงไหนเป็น x แทนเป็น 2x ลบ 1 จะได้เท่าไหร่คะ 2x เปิดวงเล็บค่ะบวก 6 ถูกไหม ลบ 1 บวก 7 ก็เป็น 6 ส่วน 3 ดังนั้นเราจะได้ฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็น 2x ลบ 1 เรียบร้อยแล้ว จากโจทย์นะคะเขากำหนดฟังก์ชันของ x มา 2 สมการเห็นไหมโดยที่มีเงื่อนไขว่า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 0 จะใช้สมการนี้ แต่ถ้า x น้อยกว่า 0 เนี่ยจะใช้สมการนี้ ถูกไหมคะเขาให้หาฟังก์ชัน inverse ของ x หาฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็น 3 บวกกับฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็นลบ7เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะหาฟังก์ชัน inverse มาก่อนถูกไหมคะ สมการเรามี 2 สมการ การที่เราจะทำ inverse ตัวนี้มันก็คือ y ถูกไหม y จะมีค่าเท่ากับพี่ขอเขียนชิดซ้ายๆหน่อยนะคะ y จะมีค่าเท่ากับ 4x ลบ5กับ 3x ลบ5เมื่อมีเงื่อนไขว่า x เนี่ยมากกว่า0มากกว่าเท่ากับ0หรือ x น้อยกว่า0แล้ว y นะคะเรามาดู y ถ้า x มากกว่าเท่ากับ0เมื่อแทน x เป็น0ตัวนี้ y จะต้องเป็นไงคะมากกว่าเท่ากับลบ5เหมือนกันถ้าแทน x เป็น0ตรงนี้ y จะต้องเท่าไหร่คะน้อยกว่าลบ5ทันไหมเครื่องหมายจะสอดคล้องกันนะคะเครื่องหมายจะสอดคล้องกันโอเคต่อมาค่ะเราจะทำ inverse นะคะการทำ inverse คือตรงไหนเป็น y เราเปลี่ยนเป็น x ตรงไหนเป็น x เราก็เปลี่ยนเป็น y สลับตัวแปรแค่นั้นเองถูกไหมคะสำหรับเงื่อนไขล่ะคะตอนนี้นะคะเปลี่ยนละกลายเป็น y มากกว่าเท่ากับ0กับ y น้อยกว่า0แทนละถ้าเป็น0นะคะตัวนี้พจน์นี้เป็น0ดังนั้น x จะเป็นไงคะมากกว่าเท่ากับลบ5ส่วนตัวนี้นะคะเมื่อแทน y เป็น0 x จะเป็นไงคะน้อยกว่าลบ5โอเคจากนั้นเราจะย้ายข้างนะคะเปลี่ยนทีละตัวทดนะคะไปทดว่า x เท่ากับ 4y ลบ5นะคะจัดรูปให้อยู่ในรูป y เราย้ายมากลายเป็น x บวก5ส่วน4จะเท่ากับ y ดังนั้นตัวนี้นะคะจัดรูปอยู่ในรูป y เท่ากับเราจะได้ x บวก5ส่วน4กลายเป็นสมการบนนะคะสำหรับเงื่อนไขเราก็จะเป็นไงคะเหมือนเดิมถูกไหม y มากกว่าเท่ากับ0กับ x มากกว่าเท่ากับลบ5เพราะมันคือสมการเดิมแค่ย้ายข้างสมการเฉยๆถูกไหมเราไปทดดีค่ะสมการล่างนะคะ x เท่ากับ 3y ลบ5 x เท่ากับ 3y ลบ5ย้ายข้างจัดรูปกลายเป็น x บวก5ส่วน3เท่ากับ y ดังนั้น y จะเท่ากับ x บวก5ส่วน3ในเมื่อสมการเป็นสมการเดิมแต่แค่ย้ายข้างสมการเฉยๆดังนั้นเงื่อนไขด้านหลังเหมือนเดิมถูกไหมคะเหมือนเดิมคราวนี้เราสร้างฟังก์ชัน inverse เรียบร้อยแล้วฟังก์ชัน inverse ก็คือตัวนี้นี่แหละถูกปะฟังก์ชัน inverse กลายเป็นตัวนี้จากนั้นนะคะเราจะหาฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็น3 แทน x เป็น 3 แปลว่าอะไรคะ x ต้องเป็นไง มากกว่าหรือเท่ากับลบ5มากกว่าหรือเท่ากับลบ5เราใช้สมการไหน สมการบนถูกไหม x มากกว่าหรือเท่ากับลบ5ใช้สมการนี้ ดังนั้นนะคะเราจะแทน 3 ลงไปใน x ที่สมการนี้ เราจะได้ 3 นะคะ บวก 5 แล้วส่วนด้วย 4 เราจะได้ 8 ส่วน 4 ตัดกันเหลือ 2 ดังนั้นหาอีกตัวหนึ่งค่ะ ฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็นลบ7เมื่อแทน x เป็นลบ7 x เป็นลบ7เข้าสู่เงื่อนไขไหนคะ ดูสิคะ x เป็นลบ7แสดงว่า x น้อยกว่าเท่าไหร่ลบ5ใช้สมการนี้ถูกไหม x น้อยกว่าลบ5ใช้สมการนี้ ดังนั้นเราแทนลบ7ลงไปใน x บวก5แล้วส่วนด้วย 3ลบ7บวก5เหลือลบ2นะคะ ส่วนเป็น3ถูกไหมดังนั้นเราจะได้ฟังก์ชัน2ฟังก์ชันมาแล้วนำฟังก์ชันมาบวกกันนะคะ ฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็น3บวกกับฟังก์ชัน inverse เมื่อแทน x เป็นลบ7เราจะมีค่าเท่ากับ2บวกกับลบ2ส่วน3เปรียบเสมือน2ลบ2ส่วน3การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นต้องคูณ3คูณ3นะคะ เราจะได้อะไรเอ่ย เราจะได้เท่ากับ3 2 6ลบ2ส่วน3นะคะ เราจะได้4ส่วน3ถูกไหม จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ